โอ้ยมันเอาเรื่อง อันนี้นะ เจ้าของรถนะฝากถึงเจ้าของรถนะต้องไปดูตาเจ้าของรถ ว่าแบบปูดบวมมั้งเปล่าเพราะแบบดูทรงแล้วเขย่าตลอดเลย อ่าเขย่าตลอดหรืออาจจะเป็นอะไรประมาณว่าเตือนว่าเฮ้ยมึงขับไวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูยันนี่หาให้ควัก <laughs> องค์ไหนแท้ไหนเขาดูดิ ดูบ่อยท่าพระจันทร์บ่อย
ทั้งดมเลย
ไม่ไม่อันนี้ดูแวะกล้องไม่ได้เอามาต้องส่องไกลนิดนึงกราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านฮะ <laughs> กระผมเอกโสทักคนเดิมฮะเพิ่มเติมด้วยความรออีกแล้ว <laughs> เออชั่วโมงนี้นะต้องบอกว่าทรงลุงกำลังมาเดี๋ยววันหลังผมจะไปพาไปชมกับรถทรงลุงแบบมีสไตล์แรงๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่วันนี้ดูทรงหลานไปก่อนอันนี้เขาเรียกว่าวีโก้ทรงหลานฮะ คืออย่างนี้ที่เกริ่นหัวมาขนาดนี้ก็คือว่าวันนี้ออกมาแนวเขาเรียกว่าเป็นเครื่อง เค ดี ดูบ้าง อ่าผมมีเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งก็ไม่น้อยละอายุมันก็ได้แล้วล่ะแต่มันก็ยังเด็กน้อยสำหรับผมอยู่แต่ฝีมือเนี่ยไม่น้อยตามอายุเลยครับท่านผู้ชมฮะนั่นก็คือเบลเพชรเกษมนะจากไอเด็กน้อยคนนี้ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของอู่ลูกค้าเยอะมากแล้วก็เก่งกับเครื่องรีโววีโก้ อะไรประมาณนี้แต่เครื่องอื่นก็ทำได้เหมือนกันแล้ววันนี้ก็มีรถแบบ สไตล์เป็นเทอร์โบใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นคันนี้ก็เป็นรถที่มาจากชลบุรีฮะถือว่าเป็นทรงหลานฮะไม่ลุงซะทีเดียวเพราะว่าไปโหลดซะแล้วตอนแรกเป็นลุงแล้วอยู่ๆไปโหลดแม่งกลายเป็นหลาน อ่าถ้าจะเตี้ยวนี่เป็นเหลน เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับน้องคนนี้ฮะช่างเบลเพชรเกษมครับ อ่าเด็กน้อยที่ฝีมือดีฮะเฮ้ย ไอ้เชี่ยหมาเป็นไรวะน่ะดูดิดูดิหมาอ้วกเหรอปึ๊กปะบึกบึกจะอึกอิชโจตึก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 โจตึกตึก หมาฮิปฮอปฮะ โอ้ยมันเอาเรื่อง เป็นไงโอ้บอกแล้ว ไงถึงแล้วเกียร์สองเกียร์ถึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังเข้าหรือถอยหลังเข้านะเราต้องไปเช็คอินในอู่เขาหน่อยมาแล้วนี่ โอ้โหเป็นไงฮะ สุดซอยนะผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพาไป พบเบลผมไม่ได้หาเบลเนี่ยนานมากแล้วไม่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะโอ้ย นานอะนานไม่น่าจะเป็นปีอะเกือบเกือบละหรือเป็นปีก็ไม่รู้ เบลก็พัฒนาตัวเองไปจนถึงไปแข่งในรายการใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะจนทุกวันนี้ลูกค้าเขาเยอะมากวันนี้ผมต้องขอเวลาเขาอะนะครับตอนนี้เบลดังละเบลไม่รู้เบลลืมพี่หรือยังก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวไปหาเบลกันนะครับช่างเบลนั่นเองเบลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับพี่เอก
เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะโอเค
เหมือนเดิมพี่เหมือนเดิมพี่ รักเหมือนเดิมพี่
เหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมพี่
นะครับผมนี่ครับ เบลนี่ผมบอกได้เลยนะผมรู้จักกับเบลเนี่ยในในสมัยก่อน
ใช่พี่
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครผมไปเจอกันในสนามก็เลยรู้จักกันเรื่อยมานะครับจนเขามีงานแข่งอะไรกันเยอะแยะไปหมดจนทุกวันนี้
งาน ใช่พี่
เบลก็วิ่งรายการใหญ่ๆระดับประเทศอย่างเช่น
ใช่พี่
Racing Mania ก็วิ่งไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่พี่
ทุกคนอาจจะพอรู้จักเบลกันบ้างละ
น่าจะรู้จักครับพี่
อ่าเบลแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านเป็นทางการหน่อย
สวัสดีครับผมอู่ช่างเบลเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดครับ
อืมนี่ตอนนี้แล้วสื่อต่างๆก็ตอนนี้เข้าถึงเบลหมดละ
ใช่พี่
จากเด็กคนหนึ่งนะ
ใช่
ที่แบบ
ไม่มีใครรู้จักเลยพี่
ไม่มีใครรู้จักจนทุกวันนี้
ได้ ได้พี่
เฮ้ยพี่เป็นส่วนหนึ่งไอ้น้องเอ้ยตอนนี้เบลอายุเท่าไหร่ละ
สามเอ็ดพี่
เห็นไหมยังเป็นเด็กน้อยนะสำหรับผมถือว่าเป็นเด็กไงและที่สำคัญเขาวันนี้ผมพี่มาเยี่ยมเยียนเบลมาอัปเดตกันหน่อย
ครับ ครับ
เพราะว่าเพื่อนๆทางบ้านถามมาพี่บอกพี่ไปวีโก้บ้างดิพี่ไปรีโวบ้าง
ครับ
อ่าอะไรประมาณนี้พี่ก็เลยนึกถึงเบล
ครับ
เพราะว่าเอ้ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งเว้ยน้องอีกคนหนึ่งที่มันมันเริ่มต้นทำรีโวมาตั้งแต่แรก
ครับ
น่าจะกี่ปีละ
โอ้สามปีอะสามสี่ปีอะพี่
สามสี่ปีรีโว
ใช่ครับ
นะตอนนั้นก็คือเราเริ่มต้นจากรีโวเลย
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจาก ดีแม็ก แล้วผลงานล่าสุดก่อนที่จะหยุดพักเป็นไงบ้างฮะ
ก็ทำเวลาก็ดีครับสิบแล้ววิ่งสิบแล้ว
โอ้ยสิบแล้วเหรอ
ลงสิบแล้วพี่
โอ้นั่นรถรถรถสีขาวนี่เป็นรุ่นอะไรเห็นมีคอกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เอฟ ห้า เอส พี แอล พี่ตอนนั้น เอฟ ห้า มืออาชีพอะพี่วิ่งไว้สิบจุดสิบจุดหกตอนนั้น
สิบจุดหกกี่ปีแล้วสองปีที่แล้วมั้ง
ปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็ไม่ได้วิ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับปีนี้ไม่วิ่งพัก
เพราะว่าใช้เงินเยอะ
ใช้เงินเยอะหมดเยอะไหนค่าเดินทางค่าสไลด์ค่าลูกน้องค่าอะไรอีกใช่ครับพี่
เออ เออมันเยอะมันใช่ใช่และอย่างเขาไปแข่งไกลๆไม่ได้ไม่ได้ไกลมากหรือว่า
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเราจะไปบางสนามก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีการเก็บคะแนนถ
ใชู่
กไหม
ใช่พี่
เออนะฮะ
ไปก็ต้องไปให้ครบ
วันนี้มีรถอะไรนำเสนอบ้างบอกตรงๆนะวันนี้ต้องขอบคุณ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ด้วย
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยให้พี่ไปตามอู่ใหม่ๆน้องใหม่ๆเสมอไปช่วยดันกันจะได้มีอาชีพที่แบบ
ครับ ครับ
คนรู้จัก
ครับ
ช่วยกันพัฒนาวงการ
ใช่ครับก็ใช้ทุกคันแหละพี่อเมริกาพี่
นะครับ ล่ะอย่างเช่นคันนี้
พวกสปริงวาล์วก้านอะไรพวกเนี้ยพี่ใช้หมด
คันนี้เป็นรถอะไรฮะ
รถหนึ่งจุดเก้ารถส่งยางพี่รถเพื่อน
อ๋อเป็นรถส่งยางเหรอ
ใช่พี่รถส่งยาง
เออเป็นไงบ้างคันนี้ทำอะไรบ้างฮะ
คันนี้ก็เครื่องเครื่องซิ่งพี่ลูกแปดสอง
ปกติลูกเท่าไหร่อ่ะ
ลูกแปดสิบ
อ๋อขยายไปสองมิล
ใช่พี่
เอาเป็นลูกแปดสิบสองแล้ว
ใช่พี่
เป็นเครื่องซิ่งตัวก็คือเบลเป็นคนทำหมดเลย
เอ็ม ใช่ครับพี่ผมคนทำหมด
อืม ทำไมถึงขยายเป็นลูกสูบเป็นแปดสิบสอง
เจ้าของอยากได้ลูกโต
มันดีกว่ากันยังไง
มัน torque เทิร์กมันดีกว่าพี่ลูกใหญ่
รอรอบเหมือนกับนะ
ไม่รอพี่
ไม่รอเหมือนกับเอ่อถ้าเป็นลูกเดิม
ใช่ครับอยู่อยู่ที่คนไล่ใช่ครับอยู่ที่คนไล่
อ๋อ
อยู่ที่เทอร์โบอยู่ที่การ setup พี่
อันนี้ก็ไม่รอรอบเหมือนกัน
ใช่ไม่รอพี่
เออคันนี้
มันกดกดก็มาพี่
กี่แรงม้าฮะ
ยังไม่วัดเพิ่งประกอบเครื่องเสร็จเมื่อไม่กี่เดือนเอง
เป็นไงบ้างเขาไปใช้แล้วชอบไหม
ก็โอเคพี่ปกติดี
ปกติใช้ได้ทุกวัน
ใช่ครับ ใช้ทุกวันขนยาง
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่พี่
นะครับผมแล้วงบประมาณในการทำแบบนี้มันมันใช้เยอะไหม
ก็ไม่เยอะไม่ถึงแสนหรอกพี่
ผมไม่ถึงแสนหรอเปลี่ยนลูกอะนะ
ไม่กี่หมื่นเอง ใช่พี่
เอาหรอแล้วก้านพวกก้านสูบข้อเหวี่ยงเป็นเอ็มไอไหม
เอ็มเอ็กพี่
อ๋อทั้งหมด
ใช่พี่
อ๋ออ้าวเห็นบอกใช้ยันสปริงวาล์วเลย
ใช่พี่
ทำไมอะทำไมต้องเป็นสปริงวาล์ว เอ็ม ไอ เอ็กซ์ นะครับ
อ่าใช้แล้วมันดีอะพี่ผมก็เลยใช้แบรนด์เดียวเลย
มันดีกว่ามันดีดกลับเร็ว
ใช่ครับ ใช่ครับมันดีก็เลยใช้แบรนด์เดียวไม่แบรนด์ไหนเลย
นะฮะ เหรอโอ้
ใช่ครับ
นี่ฮะท่านผู้ชมแล้วเป็นแล้ว boost เยอะไหมครับสำหรับคันนี้
บูหกสิบเองพี่คันนี้
หกอุ้ยใช้เดี๋ยวนี้เขาใช้คำพูดแบบนี้เหรอหกสิบเองพี่
ใช่หกสิบ
อะไรประมาณนี้
หลังถนนถ้าน้อยกว่านี้ไม่มีที่ยืน
แล้วผมมีนำเสนออีกหนึ่งคันนะคันนี้เขาบอกว่า เอ็ม ไอ ทั้งตัวเหมือนกัน
ใช่
นี่คือรถที่กำลังฮิตกันที่กำลังฮิตกันก็จะมีตาหวาน
ตาหวานเลย
กับทรงลุง
ใช่ครับ
อ่า แต่อันนี้มันก็เกือบเกือบตาหวานแหละก่อนตาหวานหน่อยเดียวตาสองชั้นคันนี้รถใครอะไรยังไงนะเบล
ตา ตาใช่ครับ รถผมรถผมเองนะพี่
ไปซื้อมาเห
ซื้อมาซื้อ
รอทำไมทำไมถึงเอาไปสองชั้นอ่ะ
เขาขายถูกไงเลยซื้อมา
เออแต่มันถูกจริงนะนี่เครื่องเดิมมันปะ
เครื่องเครื่องเดิมพี่เครื่องเดิมมันแต่ว่าอัพอัพข้างในใหม่หมดแล้ว
โอ้โหแล้วดูดิดูเครื่องดิอลังการมากเลยคันนี้นี่ทำไปแบบ
ใช่ครับ
เอาไปวิ่งอะไรอ่ะ
ส่งอะไรพี่รถส่งอะไร
โหเห็นบอกว่า เอ็ม ไอ ทั้งตัว
ใช่
มีอะไรบ้าง
มีลูกมีก้านมีข้อแล้วก็สปริงวาล์ว
อืม สปริงวาล์วด้วย
ครบเลยพี่
ของ เอ็ม ไอ เลยแต่คันนี้เป็นเทอร์โบใหญ่นะท่านผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ครับเทอร์โบใหญ่
แล้ว boost เป็นยังไงฮะเยอะไหมฮะนี้
ยังไม่ลองขับเลย
เพราะว่าสายไฟยังไม่มี
ใช่เพิ่งจะประกอบใหม่หมดเลยพี่ทั้งตัว
เหรอ
ใช่ไล่ระบบใหม่หมดเลยเหมือนซื้อรถมาเอาแต่ body อะพี่
อ๋อแล้วก็ยกเครื่องออกมาเลย
ใช่ยกออกมาแล้วก็มาทำเก็บ
เดิมสวยงามมากยิงทรายยิงอะไรเรียบร้อยหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ
ใช่พี่
เออเก็บงานเก็บอะไรแบบเหมือนรถที่จะทำให้ลูกค้าเลย
ใช่ครับ
เออ
ว่างก็ทำพี่โน่
กะไว้ใช้เองแล้วจะลุงไหมคันนี้หรือยังไง
ใช่กะกะ ว่าจะทรงลุงเหรอพี่
ลุงเลยเหรอเอาเว้ยลุงนี่คือต้องยกขึ้นนะ
กำลังฮิต ใช่พี่
เป็นทรงยกตอนนี้กำลังฮิตกำลังฮิตจริงๆแต่ตอนนี้มันยังเป็นทรงเก้าศูนย์อยู่
อันนี้ อันนี้แค่ใส่ล้อจัดทรงดูจอดไว้เฉยพี่ยังยังไม่จัดทรงเดี๋ยวเครื่องเสร็จอะไรเสร็จจะจัดทรงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ใช้งบประมาณเยอะไหมเบลแบบเนี้ย
แสนกว่าบาทพี่
แสนกว่าบาท
ใช่พี่
มันก็ต้องมาแสนนะแล้วก็ดูของดิ
แสนใช่เพราะว่ามันมีของตกแต่งสวยงามด้วยไง
ข้อเบี่ยง เอ็ม เอ็กซ์ ป่ะ
ข้อเบ่งกับเอ็ก
เอาไปข้อด้วยแล้วอย่างนี้เครื่องนี้มันมันกี่ซีซีละ
ใช่พี่ สามพันหนึ่ง
เอาไปทำโอ้โหมันซิ่งเลยนี่หว่า
ใช่พี่
นี่มันเครื่องซิ่งนะเนี่ยนี่มันเครื่องแข่งเลยเนี่ยรถแข่งนะเนี่ย
ใช่พี่
เออ
รถใช้งาน
แต่แต่เอาไว้ใช้งาน
ใช่
เอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามนิดนึง
ครับพี่
มีเพื่อนๆทางบ้านถามมาบอกว่านี่พี่เอกครับ วีโก้ทำยังไงให้แรงและขับสนุกและอึดๆเหนียวเหนียว
มี remap มีเทอร์โบมี
remap อันดับแรก remap ต้อง remap แบบไหนต้องแก้วาล์วหรือทำอะไรไหม
ไม่ไม่ต้องแก้พี่ remap ได้เลยวีโก้เทอร์โบ
เทอร์โบ
เอฟ ห้า
เป็น เอฟ ห้า หนึ่งลูกเหมือนคันนี้เลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ถ้าเป็นรางไฟฟ้าก็หัวฉีดศูนย์ห้าหนึ่งสักชุดหนึ่ง
อ่าอันนี้รางไฟฟ้าป่ะ
รางไฟฟ้าพี่
เอารางไฟฟ้านี่มันมันคือตัวไหนเนี่ย
ตัวแชมป์พี่
โอ้
เป็นตัวแชมป์แล้วใช่ใช่
เออหน้าแชมป์คือตรงรุ่นของเขานะพี่ก็นึกว่าแปลงหน้าแปลงอะไรเราบางทีมันหลายตัวแล้วเกินแต่ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่ ครับ
ดี โฟร์ ดี นะตอนนี้ไม่ใช่ ดี โฟร์ดี
ไม่ได้ดีพอดีพี่เป็นเป็นวีโก้แชมป์แล้ว
remap ที่นี่ทำเท่าไหร่
สามพันห้าเริ่มต้นสามพันห้า
เริ่มต้นสามพันห้าแสดงว่าถ้า step ต่อไปหรือว่าเป็นรถแข่งก็อีกราคาหนึ่ง
ใช่ใช่พี่อีกราคาหนึ่ง
อ่า
step เปิดรอบอะไรเงี้ยพี่ ใช่เพราะตอนนี้วีโก้โตต้ามันเปิดรอบได้แล้วไงพี่
อ๋อนะ สบายแล้ว
ใช่ครับมาเลยแรง
อ่า remap
ครับ
หัวฉีดหนึ่งชุด
ใช่ครับเทอร์โบ
เทอร์โบ เอฟ ห้า หนึ่งลูก
ใช่ครับ
แล้วมีอะไรอีก
มีอะไรคัด
อ่าคลัตช์ต้องมีสี่อย่างวิ่งสี่ร้อยได้ไหมสี่ร้อยม้าได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงกับสามร้อยกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็น วีโก้
ใช่ครับ
จะได้ประมาณสามร้อยกว่า
ใช่ครับ
งบประมาณอยู่เท่าไหร่ครับ
งบประมาณครึ่งแสนพอละห้าหมื่น
แล้วมีอะไรของ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ ได้ไหม
มีสปริงวาล์วเว้ยลืม
อ่ะนี่ฮะนี่คือทีเด็ดเลยนะ
ใช่
ทำไมก้านข้ออะไรไม่ต้องเปลี่ยนของ เอ็ม ไอ เอ็กซ์
อ่าลูกค้าอยากได้เครื่องเดิมพี่
แต่จริงๆได้อ๋อ
ได้พี่แต่ลูกค้าบอกรอให้เครื่องเดิมพังก่อนแล้วค่อย up step
อ๋อ
ใช่ใช่พี่ ก็เลยไล่ชุดฝาพวกแคมพวกสปริงวาล์ว
นะ มีแคมด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหมันก็หลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็สปริงวาล์วก็คือเป็นของ
ครับ
เอ็ม ไอ เอ็กซ์ เลย
ใช่ครับพี่
นะครับก็คือต้องใช้อ่ะอันนี้คือความจำเป็นเลยล่ะ
ใช่มันต้องใช้ใช่เพราะเปิดรอบอ่ะ
อ่า อ๋อ
ใช่เปิดรอบรอบใช้รอบสูง
เปิดรอบแต่มันขับสนุกนะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็กวาดเร็วด้วย
ใช่ครับท่อออกท้ายเลย
ไม่รอรอบขับดี
ครับ
ขับอารมณ์แบบตอนนี้แยกแยะไม่ออกแล้ว สองพันห้า เอส ที ดี กับตัวเครื่อง เค ดี สองพันห้าแม่งขี่พอๆเหมือนเหมือนคล้ายๆกันเลย
ครับ ใช่พี่
นะแค่เสียงมันต่างๆกันหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจบเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ คันนี้เหรอคันนี้มันเติมเรื่อยๆเจ้าของมีงบ
เอาเอาเอาย่อมเยาเลยเอาเนี่ยที่ตามที่ตามคำถามเลย
ตามถามก็มีเอ้ยมี remap
อืม
เทอร์โบหัวฉีด
อืม
มันสามหมื่นกว่าบาทเลย
คัด
ครับใช่สี่หมื่นอ่ะตีสี่หมื่น
ไม่เกินสี่หมื่นประมาณนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขี่มันแน่ๆสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยเพราะว่าผมขับแล้วอารมณ์เนี่ยมันมันได้เลยแล้วต่อเกียร์ก็ดีด้วยแต่คันนี้มันมี
ใช่ครับ ใช่ใช่
option เยอะมากกว่านั้นคือเป็นเกียร์รีโวด้วย
ใช่ครับมิเกลิโว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเปรียบเทียบกับคันนี้ไม่ได้คันนี้ทำเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือ เล็กๆน้อยๆที่สามารถมาทำกับเบลได้ก็คือราวๆนี่สี่หมื่นคุณวิ่งสบายเลยแล้วมันมีวีโก้อีกคันหนึ่งสีทองๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ เออรถลูกน้องผมว่ารถอะไรหลังอู่
โอ้มาใส่ใส่
ใช่ครับอะไรหลังอู่
ถ้าถ้าเป็นเงินนี่แพงไหมฮะ
เออแพงอยู่นะ
โอ้ทำเยอะไอ้นี่แรงกว่า
ใช่ครับ ไอ้ไอ้นี่แรงกว่าแต่ไอ้นู่น
ไอ้ดำแรงกว่าไอ้นู่น
ใช่ครับพี่
อ๋อเอาทำไม
ไอ้นู่นมีอะไรเหลือๆผมก็เก็บใส่ให้มันไป
โอ้แต่ว่าวิ่งโอเคเลย
แรงเหมือนกันพี่
ล่ะ
ใช่ครับ
เออไว้เอาเรื่องกันไว้แล้วก็รับทำ หนึ่งจุดเก้า
ใช่ครับหนึ่งเก้าใช่ครับ
อยู่แล้ว แล้วก็ตระกูล สี่ เจ เจ ทั้งหลาย
ทุกรุ่นนะพี่ทำใช่ครับ
ทุกรุ่น อ่าแล้วฮะและโดยเฉพาะอ่าแล้วถ้าเกิดรีโวล่ะถ้าขับสนุกสนุก
รีโวขับสนุกสนุกก็
เออต้องใช้งบเท่าไหร่
ก็คล้ายๆกับ เค ดี อะพี่เทอร์โบหัวฉีดแก้ววาล์วแต่มีแก้ววาล์วเพิ่มมา
เออต้องแก้วาล์วอันนี้เขามีของ
ใช่
เอ็ม เอ็กซ์ มั้ย
มีครับพี่
ใช้อะไรของ เอ็ม เอ็กซ์
สปริงวาล์วเหมือนเดิมพี่
อ๋อเป็นสปริงวาล์วส่วนใหญ่เป็นสปริงวาล์วแต่ถ้าเกิดพวกนี้ก็ลูกก้านข้อ
ใช่ ใช่สปริงวาล์ว สปริงวาล์วถ้าเป็นเครื่องซิ่งก็ก้าน
อ่าต้องมีก้านด้วย
ใช่ใช่ก้านรีโวต้องมีก้าน
เออและก้านรีโวกับก้านวีโก้ต่างกันไหม
ก้านรีโวจะเล็กกว่า
อ๋ออย่างว่านะก็ลดน้ำหนักลดอะไรไปด้วยในตัวแต่ถ้า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
หนึ่งจุดเก้า นะก็ใช้ เอ็ม เอ็กซ์ เต็มระบบ
ใช่ครับ
นะครับผมที่นี่ก็อย่างที่บอกฮะน้องมีงานทุกวันวันนี้ขอเวลาน้องเข้ามานะครับผมเอาล่ะเมื่อทางบ้านฮะถ้าสนใจอยากมาทำรถกับเบล
ใช่ ใช่ครับ ครับ
นะฮะมาใช้บริการกันอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่เพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดครับผมหรือเบอร์โทรติดต่อศูนย์หกห้าสองสามสองห้าสามสองหกครับ
หรือถ้าเกิดว่ายังไงอยากพูดคุยในเพจดูผลงานดูได้ที่ไหนฮะ
ครับ ทักแชทมาได้เลยครับอู่ช่างเบลเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดภาษาไทย
อ่า
อ่าครับ
เบลเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณเบลมากนะขอให้คงผลงานอย่างนี้ไว้แล้วก็ฝีมืออย่างนี้ไว้นะครับขอบคุณมากครับเบลขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับพี่ขอบคุณครับ